เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เกมดูหมานะครับ หรือว่าเกม Watch Dogs นั่นเองครับ สำหรับเกมนี้นาทีนี้ไม่เล่นไม่ได้ครับ พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน ก็เลยต้องรีบซื้อจัดมาเล่นเลย m e r o d Hotel โรงแรม m e r o d นี่ ดูเจ๊ดำเราเล่นมือถือก็นะ เล่นมือถือมาเดินชนเนอะโอเค อยู่ที่ล็อบบี้แล้ว ได้เลยไอเดน ลงมือเลย
I'm hacking in.
โอเค ฉันกำลังแฮกเข้าไป จัด มือถือยี่ห้ออะไรเนี่ยเมื่อกี้ดูไม่ทัน เจมส์สมิธเฮ้ย มีเงิน 80,000 เฮ้ย กล้องวงจรปิด มาเรียจอห์นสันมีเงิน 60,000 อยู่ในบัญชี โอ้โห มือถือนี้มันดีจริงๆ นี่ นายดูสิ
Secrets and lies floating in a cloud of data.
ดูความลับแล้วก็การโกหกที่ฉันพบเจอดูสิ
Just reach out, pluck it from the sky.
ตอนนี้มันกำลังลอยสู่อากาศแล้วก็กลายเป็นของฉัน ของเราต่างหาก
It's ours. Stay focused.
มีสมาธิไว้ เน่ บอกของเราเนี่ย มาบอกของฉันอะไรเดี๋ยวมึงโดน
We got a nasty security system.
ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้ว
100 grand in 30 seconds.
ตอนนี้เรามีเงิน 100,000 ภายในเวลา 30 วิ
God bless the rich and
จากพวกคนรวยแล้วก็พวกดาราหลายแหล่ โอ้โห
We are the modern-day magicians,
ตอนนี้เราเป็นเหมือนนักเวทที่สามารถดึง
siphoning bank accounts out of thin air.
เงินออกมาจากทางอากาศได้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ผมขอยืมมือถือบ้างสักวันหนึ่งได้ไหมครับพี่ ยืมไปแค่วันเดียวจริงๆพอแหละ ดึงมาอย่างนี้นะ อ้าว
Hello.
เฮ้ยเพื่อนฉันคิดว่าตอนนี้มีใครกำลังพยายามแฮ็กระบบเราอยู่นะ
I think someone else is hacking in. Let's take a peek. Stick to the plan, Damien.
ทำตามแผนไว้เดเมียน ตอนนี้เราได้เงินเยอะแล้ว
Boy, have faith in your mentor.
อะไร วะ
Something triggered that alarm.
พอคนจะรวยนี่ก็ต้องมีอะไรมาขัดใจอยู่เรื่อยเลยเฮ้ย ตอนนี้มันกำลังทำการสแกนระบบแล้ว
I'm almost
ฉันเกิดจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
I'm shutting down now.
ทำการปิดมันซะ
Don't you touch a thing.
อย่าแตะอะไรนะ เน่
What the hell is that?
นั่นเกิดอะไรขึ้น
We need to abort.
เราต้องทำการหยุดมันในนี้แล้ว เรายังไม่เสร็จ จัดการก่อน เดเมียน มันจบแล้ว
Damien, it's over. I'm disconnecting.
เราต้องตัดการติดต่อแล้ว เอเดน โอ้จะรอดไหมครับเนี่ย ถูก อ้าว แล้วเงิน 150,000 กูล่ะ นี่เล่นคอมแม่งเลย ดาวน์โหลดลิงก์อะไร มอริส โทรหามอริสเลย
Maurice,
มอริส
you're on.
ว่า ไง
One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job.
นายจ้างฉัน อยากให้จัดการคนที่แฮ็กเข้ามาในระบบของเรา
You're assigned Aiden Pearce.
มันชื่อเอเดียนเพส
Hit the family if you need to.
จัดการมัน ซะ
This guy's hacking days are done.
จัดการ ครอบครัวมันด้วย
That a problem?
อ๋อ นี่ จากการที่เราไปแฮ็กระบบมานี่สั่งเก็บเลย โอ้โห โหดเหลือเกิน มีคนจะมาจัดการเราครับ <laughs> คิดเหรอว่าจะได้แอกกูง่ายๆ อ้าว Ubisoft ภูมิใจเสนอ ภูมิใจเสนออะไรครับ ภูมิใจเสนออะไร ภูมิใจเสนอเหตุการณ์รถชนอะไรเงี้ย อือหือ ตุ๊กตาน้องน้องอะไรอ่ะ น้องน้องน้องแกะแพะ11 month later ก็11เดือนต่อมาครับ อือหือ กราฟิกอลังเหลือเกิน ปุบปับปุบปับ ภูมิใจเสนอ Watch Dogs ให้เสียงภาษาไทยโดย พันรวมมิตร อือหือ ล็อกอิน อ้าว มาถึงเคลี้ยงกันเลย เฮ้ย อ้าว หน้าอย่างนี้มัน อ๋อ นี่คือไอ้นี่ครับ ที่มีคนโทรไป ไอ้มอริสไง เออ ที่แบบมันจะมาสั่งเก็บเราอ่ะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวฉันจัดการให้ไม่มันกลัวเลย แล้วนายจะไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับมันอีก อือหือ ชัดเลยครับ นี่ที่จะทำให้กูกลัวเหรอ มันเป็นงาน ฉันไม่รู้เรื่อง นี่ไง แม่งไม่เคยรู้เรื่องหรอก มึงทำอะไรผิดเนี่ย มึงไม่เคยรู้เรื่องหรอก เลน่าเพียสเนี่ย ตอนมึงฆ่าเนี่ย มึงรู้เรื่องไหม เนี่ย ลูกสาวกูนี่ เมื่อกี้กูเห็นชื่ออยู่ในคอม บีบคอแม่งเลย ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเด็กนั่น ฉันไม่รู้จริงๆ นายคิดให้ดีๆนะ คิดดีๆนะ คิดดีๆ นี่ฟังนะเพื่อน ถึงฉันรู้ชื่อ ฉันก็พูดไม่ได้ นายรู้จักผู้ชายคนนั้นไหม เคยได้ยินเรื่องราวของเขาไหม เขาไม่เหมือนคนอื่นนะ นายควรจะเดินออกไปจากเรื่องนี้ซะนะ บางอย่างมันก็เดินออกไปไม่ได้ มึงฆ่าลูกกูแล้วมึงบอกให้กูเดินออกไปนี่นะ อ๋อนี่ไง แม่งยิงเจาะยางกูไง ใครให้คำสั่งนาย เขาบอกฉันแค่ทางโทรศัพท์ เขาบอกที่อยู่ของนาย นั่นคือทั้งหมด เอาชื่อมา ฉันไม่รู้ ชื่อ มึงเอาชื่อมา ถ้ามึงไม่เอาชื่อมา กูจะทำอะไรมึงดี กูจะ หงุดหงิด ทำอะไรดีวะ กูจะเจาะยางมึง นี่ อ้าว ไอ้ห่า เสือกไม่มีกระสุน ไอ้ชิบหาย เฮ้ย เหนื่อยใจจริง อ้าว อ้าว เนรคุณเหรอ มึง เนรคุณเหรอ นี่ เนรคุณ มึง เนรคุณใช่ไหม สุดท้ายกูก็ตียางมึงแตก ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย เสียเวลาเหลือเกินไก่หาพวกนี้ กว่ากูจะได้เริ่มเล่น โอ้โห เป็นไง นอน ลงไปนอนกองกับพื้น ถึงตายไหมเนี่ย ตี
Talk to you.
มอริสไม่ work แล้ว Press Q to hack อ๋อ นี่ไง เข้าไปฟังมือถือมอริสได้ ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันทำมันไม่ได้ ไอเดนเพียสอะ ฉันฆ่าหลานชายมัน มันไม่หยุดไล่ล่าฉันแน่ มันเป็นใครเนี่ย ฉันจะทำไงดีเนี่ย
I need to keep moving.
สงสัยเราต้องไปต่อครับ อ้าว ยา ได้ยา ไปทางไหน ทางนี้ เปิดประตูไป เฮ้ย มอริส ว่าไงมั่งเพื่อน อ้าว เฮ้ย มึง ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
Where the hell you been?
นายไปไหนมาเนี่ย ฮะ
He's talking to me.
มันพูดกู แทงแม่งเลย
I leave you for 2 minutes.
ฉันทิ้งนายไป 2 นาทีเอากระสุนฉัน
Give me my bullets.
มา
I tossed him.
เคลี้ยงทิ้งไปแล้ว
But you said you'd kill him.
มึงเคลี้ยงทิ้งเหรอ มึงเคลี้ยงทิ้งทำไม
To hold on to them, Jordy.
วะ ไอจอร์ดี้ ให้ตายเหรอ ครับ
Where you been anyway?
นายไปไหนมาเนี่ย
Had to make a call.
ฉันไปโทรศัพท์นิดหน่อยอ่ะ
And you get what you need from Maurice?
แล้ว นายได้อะไรจากมอริสไหม
Oh, you're kidding me.
เฮ้ย ล้อเล่นนะเพื่อน เรา มาเก็บกวาดตรงนี้กันดีกว่ามา
Stop admiring your work. Hey,
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไม่
That's cute and all, but I'm disappointed.
ตลกเลยนะ นายกำลังทำฉันผิดหวังเลยนะ
You failed to spark a nasty intergang drama.
นี่รู้ไหมว่าฉันอุตส่าห์ที่พยายามสร้างดราม่าระหว่างแก๊งอยู่ตรง
I don't like loose ends.
นี้นะ
Let's get them out of here.
เอาเหอะเราต้องเก็บกวาดละ
Too late.
ไม่ มันสายไป แล้ว
Bottom of the eighth. Chicago's ahead.
ตอนนี้เกมมันจบแล้วเพื่อน
Game's almost over. We are out of time.
เราหมดเวลาแล้ว ยิงแม่งเลย
Nice shot.
ไหนไหนพี่มึงสิครับ มึงยิงของมึงเองแล้ว บอกไหนช็อต
Come on, you're not just a little interested in...
ไม่เอานะเพื่อน นายต้องฟังเรื่องนี้นะ
All right, fine.
อ่ะมึง พูดมามึงจะพูดอะไร
Tell me about your phone call.
Glad you asked.
มึงพูดมา อ่ะตอนนี้เรามีศพกันอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us.
แล้วเราก็มีคนบนหัว กระบาลอีก 40,000 คน
We need a distraction.
เราก็เลยต้องการอะไรนิดหน่อย
I called the cops.
กูก็เลยไปเรียกตำรวจ มา
You did.
Oh, yeah, true story.
มึงเรียกมาหา พี่มึงเหรอใช่แล้วฉันก็เรียก
Cops arrived. And Maurice's little band of brothers
แก๊งมอริสมาอีก แล้วเดี๋ยวมันก็ยิงกันปิ้วปิ้วปิ้วตรงนี้เป็นไงดีไหม
Jordy, tell me you're joking.
มึงตลกเหรอ
No, I called them up. Look, we get a messy altercation at the end of the game.
มึงตลกกับกูอ่ะเรียก ตำรวจมาเนี่ย
You and I slip away undetected.
ตอนนี้ ที่นี่มันเละไปหมดแล้วแล้วเดี๋ยวนายกับฉันก็ จะเดินออกไป
You'll appreciate the plan tomorrow.
พรุ่งนี้นายก็จะขอบคุณฉันเองแหละ โอ้โหเชื่อแผนมันเลยครับ
Punctual cops. I handle these kids.
นายไปจัดการ
You grab Maurice, get him out of here.
มอริ สเดี๋ยวฉันจัดการตำรวจเอง
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
เฮ้ย นายเห็นฉันเป็นโชเฟอร์เหรอ
He's the shooter.
มันเป็นคนยิงนะ แล้วฉันยังไม่เสร็จธุระกับมัน เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย
Dick. Chicago Police!
ตำรวจชิคาโก มีใครอยู่ไหม ถ้ามีอยู่แสดงตัวด้วย เฮ้ย กด C take cover อ๋อ นั้นตำรวจหรือเปล่า โอ้ย
Definitely a viceroy.
ไอ้ระยำ ใครให้มึงโทรหาตำรวจเนี่ยรอกูไปก่อนก็ได้
Here's the weapon, gunshot wounds. I got another corpse.
ค่อยโทร
Another viceroy.
ทางสะดวกไหม
It's crime, man.
อ่ะ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆย่องไปครับ
Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit?
มีคน ตาย
Trying to ruin it for everybody?
คนตายนี่เราหรือว่า
Bodies in the basement.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เกือบไปครับ เกือบไป ค่อยๆวิ่ง ค่อยๆวิ่ง ไปขึ้นทางไหน อ๋อ ปีนขึ้นหรือเปล่า นี่ไงครับ อึบ อึบ แซะ activate โอ้โห
Looks like it unlocks from the other side.
เหมือนว่ามันจะล็อกจากอีกฝั่งนึงนะ ต้องแฮ็กเข้าไป นี่ แฮ็กเข้าไปในกล้อง แล้วยังไงอ่ะ มันช่วยอะไรได้ยังไงวะ แฮ็ก อ๋อ มันมีกล้องในนู้นอีก นี่ไง โอ้โหครับ นี่อัจฉริยะข้ามคืนเหลือเกิน มือถืออันเดียวแฮ็กได้ทุกอย่างครับ แล้วนี่เราอยู่ข้างในตึกแล้ว แล้วมัน ช่วย อ๋อ มีกล้องตัวอื่นอีก ข้างในมีคนทั้งหมด3คนนะครับ โอเคไปดู
We're gonna check him out.
อ่ะ เครื่องอะไร นี่ แฮ็กเลย
Slow down there, Steve. We need you down there.
Hack to activate link object อ๋อ เหมือนเราจะเปิดประตูแล้วหรือเปล่า นั่นไง โอ้โห ยี่ห้ออะไรเนี่ย โทรศัพท์ขอยืมกลับบ้านได้ไหม เผื่อไปใช้ที่บ้านบ้าง
He's not moving unless I give him a reason.
ฉันคิดว่าพวกเขาคงไม่ขยับถ้าเกิดไม่มีเหตุผลแน่ นี่เลยครับ เก็บอะไรมา ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อ มาครับได้ครับ แล้วเอาไปใช้ทำอะไร ทำการ อ๋อ ทำการเคลี้ยง เบนความสนใจมันครับ อึ๊บ เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว อ๋อ ต้องแฮกด้วย
All right. Take the bait.
โอเคไป ไอ้นายไปหาดิ ฮึบ ฮึบ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไม่ได้แดกหรอกครับ นี่ ไปแล้ว ไปเบย วิ Business Manager Quinn โอ้ เยอะเหลือเกิน คน เอ้ย ไปทางนี้ดีกว่า ไม่มีคน โอ้โห ไม่มีคนแม่งเห็นเราง่ายๆเลย เฮ้ย
Bad boy. The police are about to lock this whole place down.
อ้าว แบดบอย 17 โทรมา
I'm stuck unless we create a major distraction.
ทำไมต้อง 17 วะ อ๋อ แบดบอย แบบ
I want to cut the power, slip past them.
เพิ่งอายุ 17 แน่เลย ยังเป็นบอยอยู่ไง ไม่งั้นต้องเป็น bad guy อะไรเงี้ยนะ ถุย ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกับ CTOS ในระบบป้องกันภัย
Right now, I need to get out of the stadium.
ตอนนี้ฉันต้องการที่จะหนีออกจากที่นี่
Find me the nearest access point.
มีทางไหนที่ใกล้ที่สุดไหม ห้องถัดไป แต่นายต้องหาใครบางคนจัดการกับระบบรักษาความปลอดภัยตรงนี้ก่อน
Security guard should have access. With all these cops, there's gotta be one around.
สงสัยเราต้องเข้าไปส่องกล้องชัวร์เลยครับ หนึ่งในนั้นน่าจะอยู่แถวนี้แน่นอนครับ อึ๊บ น่ะ แฮกเข้าไป เฮ้ย นั่นอลันไหม ใช่ ในแผนอพยพคนหรือยัง ใช่เรามีแล้ว ดี เดี๋ยวจัดการมันนะ นายอยากอพยพ40,000 คนยังไง ตอนนี้เรามีชั้นใต้ดินอีกนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไงครับ อรันที่เราตามหากันอยู่ แสดงว่าคนคนนี้เดี๋ยวต้องช่วยเราเปิดประตูได้แน่เลย ยามมีเงินในบัญชี 82,000 รวยเหลือเกิน เฮ้ยแบรี่ โทรหาฉันให้เร็วที่สุดนะ มีเหตุฉุกเฉิน ดีมาก ข้างล่างนี่แย่แค่ไหนเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่รู้เกี่ยวกับที่เกิดเหตุข้างล่างแน่ชัดนะ ทำไมมันต้องเกิดขึ้นในกะของฉันเนี่ย ให้ตายเถอะ <laughs> โอเคครับ ไว้คราวหน้าแก้ตัวใหม่จะไม่ให้กะพี่แล้วแหม สงสัยเราจะแฮ็กเรียบร้อยแล้ว หรือเปล่า อ้าว มันยังต้องแฮ็กอะไรอีกอะ ไม่พอเหรอ เมื่อกี้ยังไม่พอเหรอ ต้องอะไรอีก อ๋อ ต้องแฮ็กที่เครื่องตรงนู้นอีก อ๋อ มีเครื่องข้างล่างนี่ไง Open View Unlock skill to craft back out ทำไง กด G อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านี่ครับ ลัดวงจรเนี่ย ทีนี้ประตูก็จะเปิด ประตูเปิด ยามก็จะหาย ไม่มีใครมองเห็นเรา โอ้ นี่เพชรทู ตอนนี้มืดไปหมดแล้ว มองอะไรไม่เห็นเลย โอเค ดีแล้ว พวกมึงมองกันไม่เห็น กูวิ่งสะดวกเลย วิ่งแล้ว วิ่งเลย วิ่ง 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 วิ่งไป นี่ ล็อกไว้ก่อน กันไว้ ถึงทางออกยังวะ exit
Where are you, Jordy?
ว่าไงโจดี้ ไงเป็นไงบ้าง ไม่ต้องห่วงฉันนะ ฉันสบายดี ตอนนี้ฉันมีของขวัญจะให้นาย เป็นรถที่สวยมากเลย รอนายอยู่ที่จอดรถเนี่ย ไม่ต้องห่วง ไปได้เลย แน่ โอ้ เพื่อนเราถึงจะเห็นอย่างนั้นก็มีข้อดีนะ รู้จักแบบ เตรียมลงเตรียมรถอะไรเงี้ยให้เราด้วย อ้าว โพลิสมา เฮ้ย โอ้โห เปิดไฟแสบตาเลย เราต้องออกไปจากพื้นที่ตำรวจตามล่าเรา ทางนี้ครับ เอ้ย ตัว ATM แฮ็กได้เปล่า โห เหมือนจะไม่ได้ เสียใจมากเลย โอ้ นี่ไงทางนี้ที่ไร่เรา ขึ้นรถครับ อือหือ ขับรถ อ๋อ สบายมากครับ เรื่องขับรถนี่ เอ้ย เอ้ย อือหือ ไม่ทันไร อึ๊บ ไม่ทันไรขับรถจะชนแล้ว เอ้ยโหโทษ ขอโทษเลยครับ อ้าว กด F อ๋อ กด F มันจะเป็นการดับเครื่อง แต่ว่าเราดับในนี้ไม่ดีแน่ครับ มันเป็นภัยครับ ถ้าดับเครื่องแถวนี้คือแบบ อันตรายครับ เดี๋ยวคุณตำรวจเขาเห็นไง เขาสังเกตง่าย โอ้ รถจอดอย่าจอดสิ อุตส่าห์ปรับสัญญาณได้แล้ว เอ๊ะ ข้างหน้าเรานี่อะไรอ่ะ มันเป็นแถบ โอ้ย ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจเห็นเรา โอ้โห นั่นเสือขับรถไปหาตำรวจเองอีก เอาไงดี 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 โอ้ย หลบ หลบ โอ้ย หนี ต้องหนีตำรวจแล้ว โอ้ย โดนตามล่า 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 โอ้ย โอ้ย โดนตามล่า โดนตามล่า เอาไงดี เอาไงดี อึ๊บ แย่แล้วครับ โดนตามล่าครับ โอ้โห โดนไล่จี้มาแล้ว ทำไงดี ต้องไปที่ ทางนี้แหละ นี่หักหลบ หลบแบบดิจิตอล โอ้ โอ้ เฮ้ย มือถืออย่างนี้ดีว่ะ แบบ ไม่เคยติดไฟแดง <laughs> อยากไฟเขียว เขียวได้เลย ดีดีดี ชอบ ชอบ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห หลบหนีสำเร็จเรียบร้อยครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบป้าย
Triggerman.
โอเค เดี๋ยวเราต้องไป
Just need to break through.
ที่หลบซ่อนตัวของเรา
Push Murray's hard. Just not gonna work on this guy.
ที่หลบซ่อนตัวของเราอยู่ไหนเอ่ย อ้าว
Guilt is eating him up. I'll give him a couple of days. And then I'll start reaching out.
เรา ทำคน อ๋อ ตอนนี้เราแฮ็กไม่ได้ครับ เหมือนมือถือของเราจะแบตหมดหรือเปล่า เห็น นี่ไงเวลา ถ้าเกิดสังเกตล่างตรงมุมล่างขวานะครับ เดี๋ยวเราขอ mark มัน อันนี้คือ objective เรา โอเค นี่ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตล่างขวานะครับ มันจะเป็น แบตเตอรี่สีแดงๆเนี่ย ถ้าเกิดมันแดงอยู่อย่างเงี้ย แปลว่าเราจะไม่สามารถที่จะ ที่จะ ทำการแฮ็กได้แบตมันหมดไง นี่อะไรเอ้ย โห ปิดรถเลยออกดีกว่าควันขึ้นเลย จริงๆเรามาจอดรถแบบนี้ในที่พักเรานี่อันตรายนะครับเนี่ย เพราะว่าแบบเวลาใครเห็นนี่เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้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  จะทำอะไร โอ้กลับเข้าที่พักดีกว่าไม่ยุ่งแล้ว โอเคปิดประตูนอนพักผ่อน ที่หลบซ่อนเรานี่กลับมาถึงรีบชาร์จแบตเลย ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้มาบ้างนะ แต่ว่าเขาไม่เหมือนกับที่นายเคยเห็นมาทั้งหมดนะ ทางที่ดีนายควรจะเดินออกไปจากมันซะนะ
Why are you sitting here?
ทำไมนั่งอยู่นี่ล่ะ
He's coming, right?
เขาจะมาใช่ไหม คงไม่เหมือนกับครั้งก่อนนะ
Jackson, I did invite him.
เจสันฉันชวนเขาแล้วนะ
It's been so long.
แต่มันนานมากแล้วนะเธอแน่ใจหรือเปล่าว่าโทรไปถูกเบอร์
Sure you called the right number? Honey,
โถ ที่รัก
your uncle's a different kind of person.
ลุงเธอน่ะเขาไม่เหมือนกับคนอื่นหรอกนะ
Doesn't mean he doesn't love us.
แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักเธอนะ อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เป็นลูกชายครับแล้ว คิดว่าตัวเอกของเราเนี่ยคงไม่กล้าไปพบเจอหน้าลูกชายตัวเองเพราะแบบกลัวว่าจะมีอันตรายไง เศร้าสร้อยเหลือเกิน น่าสงสาร โหเจ็บมือไหมเนี่ย ไอ้วนไปวนมานี่ไม่ใช่อะไรนะ เจ็บมือครับ อ๋อได้ skill point ด้วยครับนี่ไหนดูซิอัพอะไรได้ เหมือนเราจะโดนบังคับอัพอันนี้ครับ เป็นรูป ไฟสัญญาณจราจร Gate and Garage อ๋อ นี่ครับเหมือนว่าจะช่วยในเรื่องของเวลาเปิดประตูหรือว่าลงจอดรถอะไรเงี้ยดีดีไว้ในโอ้โห skill tree เลยนี่เยอะเหลือเกิน อาบน้ำก่อน กลับบ้านมาเหนื่อยๆขออาบน้ำหน่อยอาบน้ำไม่ได้ด้วย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับนอนกันละฮึบ อ้าวตั้งนาฬิกาปลุก ปลุกเป็นคนสุขภาพดีครับตื่นตี 5โอเคไปหลับ